<laughs> ใช่ขวัญก็คิดงั้นแหละถ้าเราเต็มใจเราก็ อ่ะนะแต่ก็คือแบบ ถ้าจะให้ดีเราก็อยากให้มันเนาะ ให้คนที่เขาแบบไม่มีจริงๆดีกว่าค่ะให้ได้รับ ใช่ชอบเอาไปขายต่อกันบ้างอะไรบ้างเงี้ย อืม อืมเสียดายโอกาสคนที่เขาไม่มีจริงๆเนี่ยพอเขามามาขอปุ๊บก็ เอาแหละ มีคนสงสัยแล้วเอาไปขายหรือเปล่ามันใช่มิจฉาชีพไหมนู่นนี่นั่นกลายเป็นระแวงกันเนี่ย อ่ะฮะอ่ะฮะพี่กุ้งอย่าให้น้องเงียบเหงากันนะคะ วันนี้กำลังใจยัง โอ้ย กำลังผอมเลยนะตอนนั้นอะ ขอบคุณนะคะ อ่ามันก็นะพี่วันดีนะนานาจิตตังนะพี่น้องมันก็ โมทนาโมทนาสาธุแล้วอ่ะก็แล้วแต่เขาละกันว่าจะ ไปขายต่อไปอะไรยังไงเงี้ย สุข สุขใจที่เราก็พอ ยังพี่จี๊ดถึงหกโมงครึ่งละถึงหกโมงกว่า ขอบคุณค่ะพี่หมวย อืมเอาแค่เราสบายใจมีความสุขก็พอ เราสุขใจที่เราได้ทำแล้วคือจบ อีกสองแดง อีกสองแดงจะได้สองเทาแล้ว วันนี้มาช่วยกันเติมน้ำมันรถให้ขวัญหน่อยนะพี่ๆแม่ๆนะคะ วันนี้ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นขวัญใจลำนางไห <laughs> อาจจะได้เห็นขวัญใจลำแทนน้องออย เพราะว่าน้องออยยังแอดมิดอยู่ เครียดเลยนะฉันเครียดเลยนะ แล้วฉันไม่เคยรำไม่เคยซ้อม <laughs> แล้วฉันจะรำได้ไหม จริง ก็พี่แนทพิมพ์มาบอกวันนี้หนูรำรำดึงครกดึงสากหน่อยนะอะไรเงี้ยรำ แทนตำแหน่งน้องออยหน่อย โอ้โห นางไหอย่างคือมันมันเอ็ดเป็ดทละจ้า นางไหอะไรมันเอ็ดเป็ดเจ้ไม่ใหญ่เจ้ยลำออกมาแม่ไม่รู้คนไหนไหคนไหนคนเลยจ้ะ ก็ไม่รู้เนี่ยก็ยังงงเออไอ้นุ่นมันก็ลำได้ทุกทุกอย่างอะไรเงี้ย แน่ใจเหรอให้ขวัญลำอ่ะ <laughs> แล้วลำรู้เรื่องไหมแน่ใจไม่ให้ขวัญลำเนี่ย <laughs> มองไม่ออกเลยจ้าอันไหนไหอันไหนคน โยนไห <laughs> อีนี่โยนไหเนาะโยนไหแล้วก็ล่วงไปใส่คนดูเนาะโอ้โหดังอีก ดังไปใหญ่เลยทีนี้โอ้โหสร้างปรากฏการณ์